สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบกับผมเชฟแจ็คจัดเองครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องเนาะมาสั่นตอกครับ บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวไปค่อยติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงค่ำแล้วครับ หมายก็สินี่นะครับ ประมาณมืดๆ จักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาครับ Channal ไทยเล่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาสั่นตอก
อันนี้ครับ กับไอ้เซียนแจ็คหลังเขียดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ติดตามชมนะครับเนาะ สิหมานส่ำใดครับมื้อนี้ แหง อีขึ้นเอาน้องครับ พ้อกบ พ้อกบ เรียบร้อยครับ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย ได้กบครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มา
ครับ มาครับ กบครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวสวยครับ ตัวสวย ตัวสวยครับพี่น้อง กบ กบ กบ
กบครับ กบครับ
มันถุงใส่ไหมนะ ครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ได้ตัวหนึ่งครับ ตายบ่ทันครับพี่น้อง <laughs> เน็กเอาหลายจนลูกปืนหักเลยครับนี่ โอ้ ลูกปืนหักเลย ตัวความงามครับ แต่ท่านได้ตายเลยพี่น้องนี่ ได้กบตัวหนึ่ง กบก็เต้นออกมาใส่เงียบพี่น้องเลยนี่ <laughs> ครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้อง <laughs> รถมันหลายครับวันนี้ มายิงอยู่ข้างทางครับนี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่ได้ตายครับ มันตอนนี้บ่ได้ตายครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ แต่ว่าหนูตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ ความงามครับนี่ หนูน้อย โอ้ มันความ นี่ครับ นี่ เรียบร้อยครับ สั่นตอกครับ สั่นตอกครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> วันนี้ยิงครับ เรียบร้อยหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ ยิงคาฮูเลยครับตัวนี้ ไม่ให้จกเดี่ยวเนาะผม มันน่ะพี่น้อง อยู่เลยครับนี่ เสียงฮ้องอยู่นี่ เดี๋ยวผมเอาลูกไฟลูกหนึ่งแก้ไว้ก่อน ไปพี่น้อง ยิงคาฮูเลยครับ นี่สองตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตจกกันเลยพี่น้องเด้อ จกได้แล้วครับนี่ <laughs> หนูตัวความงามครับพี่น้อง ยิงคาฮูครับ สั่นตอกครับ มื้อนี้มาสั่นตอก เรียบร้อยครับพี่น้อง สามแต้มครับนี่ บ่ได้ถ่ายครับ ตอนสั่นครับ ยืนอยู่เดียวครับพี่น้อง สามแต้มครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ สามแต้มครับ สามแต้มครับ เรียบร้อยพี่น้อง สามแต้มครับผม